สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ
583
มาเบิ่งบ่าวเฒ่าเพิ่นหาลอตเตอรี่ค่ะผู้ชม
583 มีบ่
เพิ่นเอาตัวใดมาเบิ่งนำกัน
มีบ่ 583 มีบ่
เพื่อได้โชคได้มานำกัน
ถ้ามีเอาหมดเด้อพ่อค้ามาเบิ่งดูพ่อค้า พ่อค้าแผงนี่มีบ่
เนี่ย โอ้582
มีบ่ เก็บพี่น้องบ่มีเลย
แล้วบ่มีเลยหลัก
เอาบ่มีพี่น้อง583บ่มี
บ่มีครับ
ท่านผู้ชมวันนี้ได้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ 538นั่นล่ะมันสิเป็น
อยากได้538ได้ละไหม นะครับ
บ่มีบ่มีครับ
วันนี้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้ FC ให้ท่านผู้ชมนะครับ เปิดตัวพี่สาวจากกทม นะครับ เด่นตัวไหนมาตัวนั้นนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งให้บ่าวเฒ่าเบิ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน7เลขเด่นเลขวิ่งล่าง0นะครับ7มา0กับมา0มาล่าง7มาบน นะครับเดี๋ยวไปบ้านจังไปชมไปเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับบ่าวเฒ่าจะลงให้พี่สาวกทม เปิดตัวเพิ่นว่าอยากให้บ่าวเฒ่าถูกจับคู่ไม่ให้พร้อม อันนี้ที่บ่าวเฒ่ามาหาลอตเตอรี่พี่น้อง ปู่ศรีสะเกษเด้ งวดที่แล้วเพิ่นบอก972ตรงๆหาได้รางวัลใหญ่บ่มันหยังเด้
โอ้ตรงๆเลยเนาะ เออ
หาลอตเตอรี่ไว้หามารางวัลใหญ่
12 ล้าน
บ่แม่นมันสิกลับหา
หาได้รางวัลใหญ่ บ่มีเงินบ่583
บ่มีครับบ่มีบ่าวเฒ่า
พี่น้องเอ้ยตัวนี้บ่มีเลย
จะหา38
583บ่มีอ่ะไปเดี๋ยวบ่าวเฒ่าย่างไอ้ไปเอาไอ้ใส่กรอกก่อนน้ำส้มรอก่อนถ้ามีมาเก็บไปให้เด้อ
ครับผม
583
ค่ะผู้ชมจังเข้าไปฟังนำกันนะคะผู้ชมบ่าวเฒ่าว่า เปิดตัวพี่สาวจากกทมนะคะ ไปเบิ่งนำกันตอนแลงจังไปฟังนำกันว่าเพิ่นให้มาตัวใดเพื่อได้โชคได้มันเพื่อมักเพื่อชอบนำกันนะคะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2569 เอาใบคำสนดยังบ่มาบ่
บ่จ้าบ่
ยัง
อุ้ยงวดบางนึงกับเขาเด้
เอาเก็บ
เอา
เนาะ72ค่ะผู้ชม
เดี๋ยวสิไปหาอยู่เด้อคันเบิ่งก่อน
ค่ะ
ถ้าจะได้มา
เอาค่ะผู้ชม เดี๋ยวแม่หมูจะพาไปเลาะตลาดก่อนเนาะค่ะแม่หมูก็มาอุดหนุนแม่ค้าลอตเตอรี่งวดนี้เอา753โตเก้านี่แหละค่ะผู้ชม นี่
02ก็กันก็เก่า
บ่ดึงให้เขาเจ้า02
บ่ แม่นได้ซ้ำ
ค่ะ ได้ซ้ำโอ้
เขาเจ้าบ่ขึ้นเงินแล้วนะ
<laughs> แม่ค้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้โชคอยู่เด้อเพิ่นว่า
เจ้าหาศูนย์ใหม่แล้วก็เลยดึงให้เพิ่น02มันบ่มี
เลยดึงให้เพิ่น02แล้วถือสร้อย
ได้
โอ
มือสุด้ท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมไปเลาะตลาดนำกันก่อน ตลาดเทศบาลหนองหลวงนะคะ โอ้ปลานิล ปลาดปลาคอใหญ่
รีวิวปลาคอใหญ่ให้นะจ้าตลาดสดหนองหลวงจ้า
ค่ะ ค่ะ ตลาดสดหนองหลวงยังมีปลาคอใหญ่โลละจักบาทจ้ะแม่ค้าเนี่ย
กิโลละ 200ค่ะ สดๆใหม่ๆปลาช่อนนาจ้า
อู้ตัวบักใหญ่เลยค่ะผู้ชม อยู่ที่ตลาด หนองหลวงนะคะผู้ชมพุ่นน่ะ โลละ200ค่ะตัวใหญ่ๆเนาะค่ะมาเด้อมาหาแม่ค้าเด้อค่ะนี่ค่ะเพิ่นมา อยู่ที่ตลาดหนองหลวงเลยล่ะค่ะกล้วยก็หลายมื้อนี้ แม่ค้าคนสวยได้อะไรมาขายบัดนี้อู้ไก่มีแต่ตัวงามๆ ไก่เอา โอ้เพิ่นเอาไปเอาไส้กรอกอยู่บ้านเฮาไปเอาไส้กรอกเพิ่นว่าจะเอาไก่ว่าซั่นพุ่นน่ะ ไส้กรอกแซ่บว่าซั่นไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน <laughs> เอาแล้วบ่
ก่อนเอาแล้ว
เอาแล้วบ่ โอ้
เหมือนพอดีสั่งแม่เพิ่นไว้ครับ
ปาด ไส้กรอกแซ่บคุณแม่
ใส่กรอกเนื้อ200หมู200
หมู200เนื้อ200
ผักติ้วก็มีละ
ผักติ้วก็มีไปผักติ้วออกแล้ว
ผักติ้ว
ค่ะ ไส้กรอกคุณแม่ เฮ็ดมาจากปีกว่าคุณแม่
30 กว่าปี
30 กว่าปี การันตีความแซ่บบ่าวเฒ่าเพิ่นมาอุดหนุนประจำ <laughs> การันตีความอร่อยคุณแม่ว่า ค่ะ
ต้องตัวไป เป็นเท่าไหร่
300
คนรถไถท่านผู้ชมเอาพี่น้องจังไปพ้อกันอยู่บ้านท่านผู้ชม คนรถไถนำ
ซื้อมักนี่แน่นะกำลังต้มมาใหม่ๆ
โอ้บักมี่ต้มบักมี่ต้มบ่าวเฒ่าบักมี่ต้มเอาอยู่บ่
โอ้ยลืมทายบักบี้มาเนี่ย
<laughs> เพิ่นน่ะบักมี่ต้มเพิ่นว่า
เอาบักบี้ไปเพิ่นซุปบ่
ไว้เป็นซุป
เอาผม
ซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ตัว
บ่ให้
ต้มมาใหม่ๆ
ไอ้พวกยายล่มยายนั่นเขาเจ้าต้ม
ค่ะคุณผู้ชม
เพิ่นเอาบ่ซื้อเพิ่นบ่ได้
แจกบ้านก็ว่า
บ่ซื้อ งานเป็ดหน่อยพี่น้อง อันนี้เป็นพี่สาวหมูยายจอยล่องไม้ยายน้ำตาร่วง แล้วก็ยายอ้วน ปาดยายจอย ผักซี่แหมคือ งามก่อใหญ่พี่น้อง ยายจอยปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง นะงามงามเป้
แม่น
ปลูกไว้ให้ตอนนั้นเนาะเอาหิวเอานี่ได้กับเขามาหลายยงหลายอย่างหิวไปข้างในท่านผู้ชมนับไปได้บ้าน เดี๋ยวจะไปเบิ่งว่าบ่าวเฒ่าได้หยังมาฝาก หิวเอาหิวเอาสามเขา ทีมงานเป็ดหน่อย
ทีมงานเป็ดหน่อย
มื้อนี้มีของโปรดไม่ให้นำ ถึงมาเยอะว่า เยอะว่าเอาไป จะได้บัตรนั่งไปทางนี้บัตร ขยับเข้ามากันขยับเอากัน ขยับเอากันขยับเอากันยับข้างพี่พี่ยับข้างพี่มื้อนี้ นั่นละยายจอยนี่ละที่นอนเล่าอยู่ข้างหลัง <laughs> สวัสดี สวัสดีสามใบเถา
สวัสดีค่ะ
นี่คือใส่ไล่งามไปเสียผู้นี้ก็ไล่งามผู้นี้ก็ไล่งาม อันนี้ยายจอยใหญ่หมูยายจอยใหญ่อันนี้ผู้ร่อง อันนี้ก็ผู้ร่อง ผู้นี้เป็นผู้ร่องยายน้ำตาร่วงบ่าวเฒ่ามีใหญ่สามมีอายสามมีอายใหญ่อีกผู้หนึงพี่น้อง แล้วก็อายสองคนเป็นน้องยายอ้วน อายใหญ่แล้วก็ยายอายใหญ่แล้วก็เป็นยายจอยยายจอยยายน้ำตาร่วงแล้วก็จะมายายอ้วนยายอ้วนแล้วก็พี่ชายอีกสองคนบ่าวเฒ่ามีพี่ชายอีก เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเบิ่งฝากลงให้ FC เลยพี่น้องนะครับเปิดตัวพี่สาวกทม นะท่านผู้ชม เพิ่นมั่นใจเพิ่นจึงส่งมาให้นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาให้เบิ่งแล้วเลขเด่นเลขวิ่งถือว่าเดินดีนะครับเลขเด่นเลขวิ่งบน7นะครับงวดที่ผ่านมา7ก็มาเลขเด่นเลขวิ่งล่าง0 0ก็มางวดนี้จับคู่มาให้แล้วนะครับให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้ามักไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้หรือเบิ่งไว้ก่อนเพราะว่าเปิดโตเพิ่นนะครับพี่น้องเปิดตัวงวดแรกเพิ่นมาอยากให้เบ้าเท่าถูกหาได้โชคของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ลงให้ FC เลยนะพี่สาวกทมนะครับเป็นแนวทางพี่น้องนะครับถือว่างวดนี้ลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2569นะครับเลขเด่นเลขวิ่งวิ่งบน3เด่น3นะครับ32 34 38 35 36วงกลมเม็ดเดียวคือ38พี่น้อง นะ38นะครับ เน้น3หลัก10แต่ว่ากับกันกับตัวไว้น้ำแน่เพิ่นว่านะครับ32 34 35 36เป็นตัวรองเน้น เม็ดเดียวคู่เดียวคือ38นะครับวิ่งล่างพี่น้องนะครับเลขเด่นเลขวิ่งล่าง6ได้พี่น้องเด้อ62 63 65 61วงกลมให้เม็ดเดียวคือ61ผู้ใดมักหน่อยคู่หน่อยชุดเอาแค่61กับ38นับชุดบนเพิ่นเน้น3หลัก10ล่าง6หลัก10แต่ว่านับกับกันกับตัวไว้น้ำแน่เพิ่นว่านะครับ พี่สาวจากกทมนะครับท่านผู้ชม หรือผู้ใดมีตัวติดแม่นๆนับชุดบนหามาใส่3ชุดล่างหามาติด6พี่น้อง นับเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นถือว่าเดินดีงวดที่ผ่านมาส่งมาให้เบาเถาเห็นแล้ว นะครับเอาลงให้ FC ได้พี่น้องเด้อเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ครับผม นะครับ เอานะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็แวะตลาดนะครับบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณพี่น้องพี่สาวจากกทมนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้อันนี้พี่น้องบ่าวเฒ่าได้ใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมูอันนี้จะไปฝากดองที่เจริญศิลป์เดี๋ยวแซ่ไว้ตู้เย็นเอาไปตู้เย็นบ่าวเฒ่าเนาะ
แม่น
เพราะว่า
จังใหญ่
มันจะไงอันนี้ไปฝากดองที่เจริญศิลป์แล้วก็ฝากหลานน้ำมันละพี่น้อง ลูกสาวยายอ้วนกับลูกเขยเพราะว่าให้เพิ่นไปแบ่งดองน้ำคนละเกิน อันนี้ได้มาให้มื้อนี้เอาปลาทู อันนี้ของเล่นตาร่วงแยกมาให้แล้ว อันนี้ของแซ่บของโปรด
แม่น
มักมี่ไปซุปใส่แบ่งกัน
นี่สูตรนี่แหละ
เอาที่ขาดบ่ได้นี่มื้อนี้
นี่
เอานี่แกะ
แกะ
มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้ไก่
เอา
บ่าวเฒ่าได้ไก่มา
เอยคิดว่าอยู่ที่ได้ของโปรดเนาะมาเนาะ
เอา นี่
เอ้ยเพิ่นคือปั่นกันไปตาแซ่บแท้
ว่าซั่น
เออตักมันจะแซ่บ
เนาะ
เอา FC เพิ่นเบิ่งแหน่ยายจอย
เนาะ เออเออ
ข้าวปุ้นจีพี่น้องนะครับ
อ่า
เจ้าแซ่บของเพิ่นมื้อนี้
ยายอ้วนแซ่บ
นะครับเจ้าแซ่บมื้อนี้ข้าวปุ้นจีเป็นแป้งข้าวปุ้นที่เพิ่นบ่ได้บีบพี่น้อง
เหนียวตันตันดี
เหนียวบ่
แซ่บ
เหนียวดี
เหนียวแซ่บ
บ่าวเฒ่าได้ไก่พี่น้องไก่บ้านมื้อนี้ว่าจะมาให้ลูกเขยเจลอตเตอรี่เพิ่นทำไก่ใต้น้ำนะครับอบไก่หรือไก่ใต้น้ำนี่พี่น้องมันก็มีเครื่อง
อ่อนดี
พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชีนะแต่ว่าเพิ่นยังทันได้มาคันบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ก็มื้อหลัง ไก่ใต้น้ำแต่ว่าได้ปลาทูไหมพี่สาว กับนี่ <laughs> ซุปหมี่ ปลาทูแซ่บ ปนใส่กับแซ่บ
แม่
หรือปิ้งกับแซ่บปลาทู
แม่ พูดตามแซ่บ
นี่ได้สามเข่งอันนี้เพิ่นสองเข่ง อุ้ยแซ่บบ่
ครับ
แซ่บ
แซ่บมันบ่
เหนียว
ยายอ้วน
นี่
นุ่มนับเหนียวมันนุ่มเนาะอืม
คิดว่าอยู่มาซื้อกับปุ้นแซ่บมากินมาเนาะ
มื้อนี้เต้
แต่ว่ายายอ้วนเคยกินเมียแล้วนะ
จะไปพี่น้องจะไปส่งพี่สาววันที่23นี่พี่น้อง23มกราคม69จะไปส่งยี่วันอยู่ บ้านอยู่อำเภอเจริญศิลป์นะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งไปชมน้ำกัน นะครับ เพราะว่ายี่วันจะกลับบ้านแล้วก็เลยจะมาซื้อของไปฝากไปต้อนดองเพื่อนำ นะครับอันนี้ก็จะแบ่งหลานนำเลยพี่น้อง ให้แบ่งยี่วัน แบ่งยี่วันกับแบ่งดอง นะครับซื้อไปฝากดองเพิ่นเพราะว่ายี่วันมาดองเพิ่นก็ฝาก ในอยู่ในกิน ผักเพิกแล้วก็ฝากมาสู่กินพี่น้องนะครับผม นะวันนี้ฝากดอง
นุ่มดี
ใส่กรอกแก้วแซ่บใส่กรอกแม่ทิพย์ <laughs> ใส่กรอกแม่ทิพย์
อ่า แซ่บ
ตลาดสดตำบลเทศบาลหนองหลวงพี่น้อง
กินไม่ได้ก็แซ่บ
อืม
แซ่บปะ
เปียกเลยว่ะ
แซ่บ
ใส่กรอกแม่ทิพย์แซ่บ
แซ่บ
ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวงพี่น้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครก็ซื้อมาสู่พี่สาวกินตลอดเลยเนาะ
ตลอด
แซ่บเป็นบ่เพิ่น
แซ่บแซ่บ
จังหวัดแซ่บพี่น้อง
เจ้าตลอดหลายตลอด
ผู้ลางคนเพิ่นว่าออมว่าซั่นออมไส้กรอกแซ่บเพิ่นว่า
เอาไปออมแซ่บบ่เพิ่นแซ่บเป็นบ่เพิ่นเอาไปพี่
แซ่บแซ่บ
อืม
สาวแล้วก็ออม
ไม่จะเหนียว มันจะเนี่ย
อ้าวท่านผู้ชมบัดนี้แคปหน้าจออีกรอบด้วยพี่น้องเด้อ
ความใช้ถึงเนี่ย
นะแคปหน้าจออีกรอบ
หอมสุขภาพแซ่บ
นะพี่สาวกทมนะครับผมเพิ่นมาลงให้ FC ได้เบิ่งได้เห็นแน่นะครับท่านผู้ชม นะครับเด่นเป็นดีเพิ่นมั่นใจเพิ่นยังส่งมาให้ได้อพี่น้องเด้อนับบ่าวเฒ่าเห็นแล้วนับเลขเด่นเลขวิ่ง นับ1กุมภาพันธ์2569นะครับวิ่งบน3นับเด่น3 3 2 3 4 3 8 3 5 3 6วงกลมเม็ดเดียวคือ38ท่านผู้ชมวิ่งล่าง6นะครับเด่น6 6 2 6 3 6 5 6 1วงกลมที่61แคปหน้าจอครับผม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้พี่น้องเพราะว่าถือว่าเปิดโตนะครับงวดแรก แต่วันว่าเพื่อนว่าถามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ นะครับ เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณนะครับพี่สาวจากกทมขอบคุณเพื่อนหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ นะเอาขอบคุณ ไทยพี่สาวให้เบิ่งทุกคำทุกแรงพี่น้องสามใบเถาที่แม่นเป็ดหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับบ่าวเฒ่าก็ขอบคุณ
ค่ะ
FC แฟนคลับทั้งสองทุกท่านพี่น้องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนนะครับในช่วงให้มานครับสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ